สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องวัดดินนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นพื้นฐานที่เราจะเอาไว้ทราบเรื่องของค่าวิเคราะห์ของดิน ซึ่งมันเป็นหัวใจของการเพาะปลูกพืชนั่นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกควรจะมีเอาไว้นะครับก่อนอื่นผมแนะนำก่อน ตัวเครื่องวัดดินนี้จะมาพร้อมๆกันกับตัวปลอกที่สวมเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เราจะใช้งานก็ถอดปลอกนี้ออกมาแล้วตัวก้านเนี่ยจะเป็นก้านสำหรับให้เราสามารถวัดลงไปทั้งในดินก็ได้สามารถวัดค่าของน้ำก็ได้นะครับซึ่งทางด้านนี้ตัวปุ่มเองเนี่ยนะครับทางปุ่มทางด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มออนก็คือเปิดเครื่องนะครับถ้าเราปิดเครื่องก็คือใช้ปุ่มด้านขวานะครับก็คือขวามือปิดเครื่องกดค้างเอาไว้นะครับประมาณห้าวินาทีเครื่องจะดับเองนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งก็กดอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะเครื่องจะแสดงค่าถ้า เจ็ดจุดศูนย์ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งของการวัดค่า พี เอช นะครับจะเห็นตัวหนังสือ พี เอช ขึ้นมา และมีคำว่า เจ็ดจุดศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ คือค่าของความเป็นกลางนะฮะก็คือสามารถที่จะวัดลงไปในดินหรือวัดลงไปในน้ำก็ได้แต่ไม่แนะนำให้แช่ในน้ำนะฮะให้แค่จุ่มลงไปเฉยๆนะครับนะฮะโอเคเราจะมาสาธิตวิธีการกันนะฮะสำหรับเรื่องของการวัดค่า พี เอช ก่อนนะครับโอเคตอนนี้เราเห็นนะครับว่าค่ามันอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ มาดูกันที่นี่ครับครับอันนี้ก็เป็นค่าดินที่เราวัดให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เรามีการใช้ สไมทรีลงไปปรับนะครับในค่าดิน แล้วเราก็ปรับให้ดูนะฮะว่าดินมันเป็นยังไงนะ ก็คือได้ค่าออกมาคือ พี เอช หกจุดสอง นะครับซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ค่อนข้างดีมากนะครับกับการปลูกพืชซึ่งมาดูในดินในทั่วๆไปนะครับจะพามาดูดินทั่วๆไปฮะตอนนี้ค่าออกมาคือเจ็ดนะ ค่าออกมาคือเจ็ดนะครับคือค่าเป็นกลางนะอ่ะผมจะวัดแต่ดินทั่วๆไปนะครับดินที่เราไม่ได้มีการ เอ่อไม่ได้มีการปรับค่าอะไรมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลองดูค่าดินนะครับ ลงไปถึง สี่จุดห้า เลยฮะซึ่งถือว่าเป็นดินเป็นกรดมากนะครับ แต่จากเมื่อกี้จากกระถางเมื่อกี้ก็เห็นนะครับ พอเราใส่สไมทรีเข้าไปแล้วเราปรับ มันขึ้นมาอยู่ที่หกกว่านะครับนะฮะ อันนี้ก็คือเครื่องมือในการที่เราใช้ในการวัดดินนะครับจะได้รู้ว่า ค่าดินของเราเป็นยังไงนะครับนะฮะ นะ ก็จะมีการคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับเพราะว่าตำแหน่งของการขยับขึ้นขยับลงของในชั้นดินแต่ละชั้นค่าของดินก็จะต่างกันไปนะครับหน้าดินที่มีการปรับปรุงแล้วอะไรแล้วก็อาจจะดีขึ้นนะครับนะฮะครับและนี่ก็คือการดูเรื่องของค่าค่าของดินนะครับแล้วก็การใช้เครื่องวัดดินจะเห็นสังเกตนะครับว่ามันบอกทั้งเรื่องของค่า พี เอช ใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีบอกกันในเรื่องของค่าของแสงด้วยนะครับนี่ฮะตรงปุ่มนี้จะเป็นปุ่มรับแสงตรงข้างบนนี้จะเป็นตัวแถบสถานะในการบอกของค่าของแสงนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีการวัดนะครับก็คือมีสวิตช์ผลัก ออกมานะครับถ้าเราผลักเนี่ยนะครับทุกครั้งที่เรามีการผลักมันก็จะเปลี่ยนแปลงอันนึงวัดค่า พี เอช เราผลักมาปั๊บก็จะเป็นการวัดอุณหภูมิในดินนะครับก็จะมีทั้ง บอกองศาเป็นองศาเซลเซียส กับกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็มีการบอกของค่าความชื้นในดินด้วยนะครับ ถ้า dry แปลว่าดินแห้งนะครับ ถ้า wet แปลว่าดินเปียกหรือว่าดินชื้นนั่นเองนะครับ เราก็สามารถวัดลงไปเพื่อที่จะดูได้ว่าดินของเรานั้นมีค่าความชื้นมากน้อยแค่ไหนแฉะหรือว่าไม่แฉะนะครับ บวกกับการวัดแสงก็คือค่าของการบอกแสงตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง low นะครับ ก็คือแสงน้อย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กลางแจ้งแสงก็จะเยอะ อันนี้ก็เอาไว้ให้ไปไว้ใช้สำหรับการพิจารณาเลือกปลูกพืชในตำแหน่งต่างๆ ที่อาจจะต้องการแสงมากหรือน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของอันด้านหลังก็คือเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายถ่านนะครับ ก็กดสลักออกมาตัวนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นถ่าน เก้า โวลต์ สามารถถอดเปลี่ยนได้ในกรณีที่ถ่านอ่อนนะครับ แล้วก็มีการแสดงค่าการวัดอาจจะผิดเพี้ยนไป ซึ่งจะมีแถบสถานะบอกนะครับ ด้านนี้เป็นขีดเล็กๆ ให้เห็นนะครับ ว่าเป็นรูปของแบตเตอรี่ เหมือนแบตเตอรี่มือถือต่ำนั่นแหละครับนะครับ เราก็ควรเปลี่ยนเพื่อให้ได้ค่าที่ชัดเจนมากขึ้นครับ นั่นคือทั้งหมดของการใช้งานของเครื่องวัดดินรุ่นนี้นะครับ สนใจหรือสงสัยสอบถามมาได้นะครับกับ เอ ที เอ ครับ ขอบคุณครับ